อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเล่น map แบกกระจกกัน ซึ่งวันนี้เราต้องจับคู่กันนะ โอ้โห map สามัคคีกันอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่ขี่
เออเจ้าหมีเหมือนเดิมคู่กับฉัน อันนี้คล้ายๆแบบว่ารถรถเข็นนะ
เนี่ย แก แกสามัคคีและแกก็โยนหายนะมาให้ฉันเนี่ย
ไม่แกต้องคู่กับฉันอยู่แล้วเจ้าครูบอดีนะ
โอเคไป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 
อ่ะเจ้าหมีแกเข้าสีแดง
ไหนสีแดงเอาสีน้ำเงินแล้วกันนะ
เอา เอาเอาสลับกันสังกัน
ยังไง
นี่ไง
เนี่ยมาแล้ว
เฮ้ย ยังไงยังไง
แล้วแขนแขนมันก็ยืดเหรอ แขนยืดได้
โอ้ ยงโยยงโยจังเลยอะ
ไม่ชื่อกันนะฮะ
โหนึกว่าลูฟี่
เออ
โอ้ยง่ายแบบนี้ง่ายบอกไว้ก่อนเลย
เออเราต้องเอากระจกไปส่งให้กับลูกค้านะ ดูมีเวลาข้างบนด้วย
อืมโอ้ยง่ายสบายสบาย
มาเร็วแก
ใช่ไหม
อ่าส่งกระจก
นี้
มามามาฉันกำลังค่อยๆเดินอยู่นะแกเดินระวังระวังหน่อยนะ
ส่งกระจกแล้วต่อตะปิโด เอ๊ะ
อ่ะระวังนะ
ข้างหน้าจะเป็นรถรถรถ
แกเดินตามมาเลยไม่ต้องหยุด
ว้า
ว้าว
วเดินเดินมาเดินมาเดินมา
โอเคได้ได้ฉันเดินตามแกอยู่เจ้า
ไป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 
เดิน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 
ครูบอดีไปเร็ว
มามาเร็วเร็วเร็วแกนี่แกนี่
เร็วเร็วเร็วเดินเดิน
มามามาว้าว
เดินเดิน
โอ้ย
หวานเฉียวหวานเฉียวไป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 
เดิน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 
มีหลุมด้วยมีหลุมด้วยเจ้า
ไป
นี่โดดโดดโชว์เลยโดดโชว์เลยนี่นี่
หมี โอ้ยสบายเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกระจกไม่แตก
เกือบ
ไอ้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 แกนี่อ้า
เฮ้ยยังได้อยู่
คู่นู้นมันบันเทิงดีเนาะ
เออเฮ้ยมีกล่องมีกล่องเจ้าหมีกล่อง
กองกองแล้วกองแล้วเดินมาเลยเดินมาเลย
ยังง่ายอยู่นะอันเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยคุยง่ายๆ
ไปไปแกนี่ไป
ชึ
ชิวๆ
ไปไปไป
มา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 ฉัน
บชึบชึบชึบชิวชิว
ระวัง
ระวัง
ยังอยู่
ระวังระวังแกนี่
เจ้าหมี
มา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 ว้า
ระวังระวัง ว้า
ว
เป็นปกติเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
รถจุด
ได้เลย
ขอให้ระวังแกนี่
อันนี้ไม่ต้องกระโดดใช่ไหมเจ้าหมี
เดินเดินเดินไม่ต้องไม่ต้องแค่โดดโชว์แอคแท็กโชว์แบบโชว์ความเท่
อ๋อโอเคมีรถฉันอยากดู pattern รถมันอะมาอย่างนี้เหรอโอเค
ปิ้วปิ้วปิ้วไปไปก่อนหนึ่งสองลอยคันนี้ไปก่อนอ่าเดินมาเดินมาเดินมา
อ่าไปแล้ว เฮ้ย ชึบนี่
เกือบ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 
เฮ้ย ไม่ไป
เฮ้ยกระจกแตกเจ้าต่อ
ไปไปเร็วแก
อ๋อ
ตอร์ปิโด
นี่ไปไป
ไปเร็วไปเร็ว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 
เฮ้ยทำไมเหมือนเมื่อกี้เหมือน
กระจกแตกเลย
มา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 
แหลกอะ
ลองลองลอง
ใช่เมื่อกี้เหมือนแหลกเลย
ชีวิตใหม่ปะ
ไปไปแกนี่ไปแกนี่ไปเร็วเร็ววิ่งเลยวิ่ง
โอ้โหโรบัค
โอ้
วิ่ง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 
เลยเลยเลย
โห
รอดเลยรอดเร็วรอดเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเร็วไปเร็วไปกันเดินระวังระวังนะทางมันค่อนข้าง
มา
มามามาระวังระวังไปมามามา
จะแคบโดดก่อน เออมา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 ไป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 ถอยถอยถอยระวังนะระวังระวัง
ฉันว่านะเจ้าหมี
ฝั่งนู้นเขาคึกคักดีเนาะ
เออ
โดดโดดโดดเร็วโดดเร็ว
แกแกแกนี่แกไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยเกือบ
ยังยังอยู่เรายังอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย
เรายังอยู่
เจ้าหมี
โอ้ย
กูกระจกหมุนกระจกหมุน
ตัดมาที่เราดิเงียบฉี่เลย
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแกนี่มาเร็วเร็วโดดมาโดดมาเออโดดมามานี่มานี่
ได้มามามาโดดโดดเออเฮ้ย step มามามาว้ายจะคูบอดี
ไอ้ไข่แน่
เหมือนเหงาเนาะไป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 
เฮ้ย ลูกตุ้มลูกตุ้มฮึบ
ตุ้มมาตุ้มตุ้ม
โอเค โอเคผ่านได้เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เขตตัวที่สองแล้วมา
โอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ไม้กระดานระวังเจ้าหมีไม้กระดาน
้ ได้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 นี่มาตรงนี้ก่อน save ก่อน save ก่อน
แล้วแขนมันยืดเพื่ออะไรอ่ะ แขนมันยืดเพื่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยแขนมันยืดไงมันจะได้แบบโมเมนตัมโมเมนตัม
อ๋อโอเค
เออนี่โอ้ยชิวๆเลยง่ายๆเลยเนี่ย
ใช่
ก็ไม่ได้ยากนะทำไมคู่นั้นมันวิทย์วาจัง
สบาย ไม่รู้อ่ะ
เร็ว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 เดินมาเดินมา
เราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องกรีดเลยอ่ะ
ใช่ไม่เห็นต้องกรี๊ดเลยเนี่ยเดินง่ายๆเนี่ยดูดิโดดก็ง่าย
เออ ว้ายกรีดแล้ว
เอาแล้วต่อตะบีโดเอาไปแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยนี่ไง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 
เออ
เออนี่ไงนี่ไง
พาพาฉันลงมาหน่อยพาฉันลงมาหน่อย
ลงลงเอาลงเลยนะฉันลงเลยนะ
เออเอาลงเลยลงเลย
ปิ้วปุ๊บนี่เป็นไง
โอ้โห ชิวๆ ไม่เห็นต้องกรีดเลยใครกรีด
ชิว เออนี่ทำไม ดูดิเนี่ยเล่นแบบชิวๆเลยเห็นป่ะ
<laughs> ใช
ดูดิจึงเห็นป่ะเนี่ย
่ อืม
โดดแบบโดดแบบง่ายๆเลยเห็นป่ะว้า ใช่ใช่ไม่หนี
ว้าว้า โอ้ยดีไง ดีไง
ชิวเกินไป
แกนี่เบาค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ
ฮะ ไป ค่อยๆค่อยๆ
มันเสี่ยงเก็บไม่เดินหันหน้าวะแกนี้
ทำไมอะก็ฉันถนัดเดินอย่างเงี้ยแก
โอ้
ไม่เคยเห็นเหรอเขาเดินเขาเดินถอยหลังกันนะมันเป็นแฟชั่นมันเป็น
ย
step ไง
สเต็ปบ้านแกดิเอามามาเอาวิ่งเลยแกนี่วิ่ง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 แกนี่วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยแกนี่อุ้ย
เอาเอามาแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
เราเราเราวิ่งแกนี่วิ่งแกนี่วิ่ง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 เร็วเลยแกนี่
มามา ไปไป วิ่งทันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปแล้ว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 แล้วแล้วแล้ว
ลุบลุบลุบเอาเอาแกนี่วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งมามาเร็วเร็ว
มามามารอบนี้เรารอดแล้วโอ้โหเป็นเป็นเป็นกระจกกระโดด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  step อ่ะมามาไอ้รอบนี้ง่ายอยู่มามามา
ไปไป ไปนี่ไง เฮ้ยไงบ้านแกดิแกนี่
ทางไหนลูกศรไปทางนี้
เราต้องเดินไป นั่นเลยดิเราต้องเดินไปตรงหัวทางนี้ใช่ไหม
ใช่ ว้าอ้า อะไรอะเฮ้ย่
ไม
แรงว่าเอาใหม่ทำไมมันอยู่กับแกดดี้อะ
เอ้า จะบอกอะว่ามันลดเกรดเรามันจะ
เขตสามแล้วเดี๋ยวทำไมข้ามมาเขตสามแล้ว
เกรดสามทำไมข้ามมาเกรดสามอ่ะ
อ๋อหรือว่ามันกดข้ามเรื่อยๆอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาต่อตาบีโดมันโดนไหมเห็นไหมเนี่ย
อะ เริ่มไม่ง่ายแล้วว่าเอาข้ามมาเฉย
ปึ๊บ
เรามองกันเห็นปะเซิร์ฟมันแหลกปะหรืออะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
ปึ๊บมาแล้วอ้าว
ฉันว่ามันได้อยู่เฮ้ยเจ้าต่อตาบีโด
เจ้าหมีมาทางนี้
ฉันต้องทำไงเนี่ย แล้วทำไมแกลงน้ำอย่างนั้นน่ะไป
ไม่ฉันเห็นไม้มันมาหรือว่าเซิร์ฟมันไม่
เฮ้ย
วะ
ยุยยุยยุยดูดิ
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะทำไมกระโดดแล้วมันตกอ่ะทุกคนเอาใหม่เจ้าหมีเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันเดินเองดีกว่าไป
โอเค
เดินมาตามมา
เออเนี่ยเห็นไหมฉันตามคล่องฉันตามดีกว่า
เออ นี่ไงแป๊บนึงนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอรถก่อนรถมันวิ่งไปเท่ากันเห็นเห็นเห็นว่ามันมันวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเห็นตรงอุโมงค์ไหมตรงเส้นเนี่ย
อืม อ่ะค่อยๆกระดึบก็ได้เส้นขาวอ๋อมาแต่เส้นขาวอย่างเดียวงั้นมา
เส้นขาวรถมันไหลใช่
มาเส้นดำอย่างเดียวปะไป
ไป
ปึ๊บ
นี่รถก่อนคันนี้ก่อน
นี่ แขนมันยาวทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ไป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 รอก่อนรอก่อน ไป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 
โอเคได้ละ
นี่แหละเรียบร้อย
โอ้ยกว่าจะผ่าน
มีรถทรพีโอ้ยอันนี้ยากอยู่อันนี้ยากอยู่ค่อยๆเดินเลย
ฉันรู้สึกว่ากระโดดมันเร็วกว่า
อันนั้นกระโดดกระโดดกระโดดแต่ระวังเราอย่าระวังร่วง
เนี่ยกระโดดไวกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊บอ่ะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันโดดไปก่อนปุ๊บปุ๊บมาโดดมาโดดมา
นี่ ฟึบ จึ๊บนี่อะ
เอออย่างนั้นแหละเร็วไอ้รอก่อนแป๊บหนึ่งเบรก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 ไปโดดปุ๊บ
เฮ้ยอัน อันอันนี้น่าจะง่าย โดด
อะไรเรียบร้อย
แล้วโดดเป็นแนวนี้พร้อมกัน
อ่า
แย่แล้ว
โอ้โห
แย่แล้วอ่ะอ้า
มามา
ได้ได้แกแกแกค่อยๆไต่ขึ้นก่อนมายายายกำลังไต่ขึ้นอยู่มามามา
เร็วกระดึบกระดึบมาเร็วกระดึบกระดึบมา
ดึบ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 อ่าถึงคิวเอลแล้วก็ดึบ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 
กระดึบมาแกนี่คิดว่าเป็นหนอนชาเขียว
ใช่แกก็ใส่เชือกเขียวเหมือนหนอนชาเขียวพอดีเลย
โอเค
มา
มาแกนี่ไต่สลิงมาใช่
เอาละเดินใช่ไหมมามา โอ้ว่าแล้วต้องต้องใช้เดิน
ค่อยๆค่อยๆแกนี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้
ค่อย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ยค่อยๆค่อยๆโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว
โหหวาดเสียวจริงๆหวาดเสียวจริงๆนะเนี่ย
มามา
ถึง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 แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โดดโดดลงมาแกนี่โดดลงมา
เย้
มามาเร็วเร็วมาต่อเลยแกนี่มามาอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วต่อเนื่อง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 อย่าหยุดอย่าหยุดเฮ้ยตัวอะไรนุ๊บนุ๊บนุ๊บกองทัพนุ๊บกองทัพนุ๊บระวังระวังคนระวังนุ๊บมันเดินชนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราต้องไปทางไหนเนี่ย
ตายแล้วยายก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ๋อจังหวะเร็ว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 โอเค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 
อันนี้แกนี่มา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 นี่ อยู่นี่นี่ รอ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 
รอใช่ใช่ใช่
รอรอ
รอรอรอมันหยุดรอมันหยุดรอมันหยุด
รอรอ อ๋อหนูมันจะเดินติดหนูมันจะเดินติด
อ่ะอ่ะอ่ะรอรอแป๊บนึง
ไปไปแกนี่วิ่ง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 แกนี่แกนี่วิ่งเร็วแกนี่วิ่งวิ่งเร็วโอ้ยแกนี่
มาวิ่ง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  เร็ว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  วิ่งไม่ทัน
ใช้เน็ตอะไรเน็ตอบตเหรอ
ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ เฮ้บกระดึบมาแล้วข้างบนวู
ไอ้เชือกไอ้เชือกไอ้เชือกเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมีเดินก่อนให้หมีเดินก่อนแป๊บหนึ่งเดินบนเชือกนะโดดขึ้นมานะค่อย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 ๆเดิน
้ เดินบนเชือกเหรอ เดินบน zipline อุ้ยทำไม
จึ๊บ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 
ทำไมแกเดินแล้วตัวฉันพาไปด้วยอ่ะ
มันลากกันนะเข้าใจเปล่านี่ค่อยๆเดิน
ยากอ่ะ
ดูตก ก็ไม่ได้ยากนะไอ้ไม่เห็นต้องกรีดเลยเนี่ยเดินง่ายๆเนี่ยดูดิโดดก็ง่าย
สบาย เออ ยากอ่ะน่ากลัว
เฮ้ยได้อยู่ยากแต่ยังง่ายกว่ารถอยู่ที่รถนี่ไม่ได้เลยค่อยๆนะค่อยๆนะเดี๋ยวฉันจะเดินลงไปแล้วนะโดดได้เลยโดดเลยโดดเลยโดดเลย
กระโดดได้เลยมั้ง โอเค
นี่ไงระวังระวังระวังไอ้เสาเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆระวังเสาก่อน
โอ้ย เราว่าต้องวิ่งตามไม้เราต้องวิ่งตามไม้รอไม้ไป
ใช่ใช่รอรอให้มันพ้นก่อนแล้วค่อยวิ่งเอาปลอดภัยเอา safe safe
ไป
ไปเดี๋ยวตรงนี้แหละไปเลยไปเลยค่อยๆนะ
อย่าชนไม้ก็พอโอเค
จึ๊บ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 เฮ้ยไอ้พวกบ้าไอ้
เฮ้ยหนู
Oh my god.
ประชาชน
หนู
โอ้โหไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวเราต้องดูเราต้องดูลายมันมันเดินอะ
เอาไงเนี่ย ดูดู pattern มันดู pattern มันเหมือนเหมือน pattern มันจะมั่วนะเนี่ย เราต้องเดินหลบมันแล้วแหละถ้าต่อตอร์ปิโดมันเดินสุ่มมันเดินสุ่มแล้วเนี่ยต้องเดินแบบหลบมันเนี่ยปึ๊บไปเดินไปเลย
เฮ้ยไม่ ไป
ไปไงเนี่ยเดินตรงไปนี่เหรอ มันเดินมาเองอะ
อ๋อ ใช่ยาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
กว่าจะผ่านมาได้
เฮ้
แต่ละจุด
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อใครคิดเกมนี้เนี่ย
โอ้
ขอ
ย
หวดด้วยทีมามา
ไปไปเร็วไปเร็วไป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 
มาแกนี่มา
เฮ้
มามา
ยายเป็นหอบมียาให้ยายไหม
แกนี่รอนะรอ
ได้ได้รอไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
รอก่อนมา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  หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน
กระดาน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 ไปเร็ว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 
ไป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 แกนี่ไปเร็วเร็วเร็วแกนี่ไปเร็วแกนี่อ่ะ
ว้า
เรียบร้อยเสร็จโจร
ไอ้เจ้าหมีแกดึงฉันหน่อย
เออ ไอ้ทุลักทุเลจริงเลยแกเนี่ยปล่อยปล่อยมือดิเดี๋ยวฉันไปส่งคนเดียวปล่อยเลย
ดึง อย่านะไม่เอา
เฮ้ยปล่อยมือเลยตกลงไปตายเลยเนี่ยฮะ
ไม่เอา
โอ้ยเนี่ย ทุลักทุเลจริง
อะไรเนี่ย
อะไรของแกเนี่ยนี่นี่นี่ฉันรู้แล้วรู้แล้ว
เหวี่ยงไงอะ
มันนี่มันนี่มาทางซ้ายมาทางซ้ายมาทางนี้มาทางนี้
ขึ้นได้ได้เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไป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 
เอ้ยโอ้ย
ไป
เออนั่นแหละ อ๋อต้องเหวี่ยงต้องเหวี่ยงเหรอ
เรียบร้อยได้แล้ว เวียงเวียงเวียงเข้าใจไหมเวียงเดี๋ยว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 ทำไมมันแหลกแหลก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ไม้ไม้ ไม้แหลกวะเห็นไม้ปะ
ไม้แหลก ไม้แหลกเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเจ้าต่อไปโดนไม้แหลกไม้แหลกไม้แหลกไม่พอคนแหลกด้วย
ฉันไม่เห็นแกเดินเลย
เออฉันก็เห็นแกยืนนิ่งเลยเนี่ย
เออโทษนะครับเซิร์ฟ lag เหรอครับเนี่ย
เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกเฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว เนี่ยฉันว่าเซิร์ฟ
เออ
เซิร์ฟ lag
เซิร์ฟแหลกหลอกกิน Robux เซิร์ฟนี้ไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเล่นด้วยเซิร์ฟเนี้ยฮะ
เนี่ย lag อ่ะ
นี่แล้วดูดิไอ้พวกประชาชนเนี่ยไอ้พวกประชาชนหน้าหน้างั่งๆนี่นี่นี่ปีนต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวขอปีนต้นไม้หน่อย
เออต้นไม้
ถอยหน่อยถอยหลังให้หน่อยอุ้ยมันมันไม่ให้ปีนมันไม่ให้ปีน
จริงเหรอ
มันไม่ให้ปีนใช่มันไม่ปีนเฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวนะ
ยังไง
ฉันว่าต้องโอ้แล้วแกลอยไปไหนเนี่ยเออหรือว่าเราต้องไปต้นไม้ตรงขวาเหรอ เราต้องวิ่งไปหยุดสักที่อ่ะอ้าว
ต้องหยุดแล้วเดินขึ้นมา
อ๋อบนนี้เหรอจบเนี่ย
ใช่
มันจะตกกันดิ
ค่อยๆค่อยๆเดิน
มันจะตกกันดินั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้ได้เหรอเฮ้ยดีได้ดีได้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นอกรั้วจบ ว้าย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 
ลากลากลากไปลากไป
ว้าย ดี ฉันบอกลูกค้าเปลี่ยนเจ้าเลยวะ
เปลี่ยนเจ้าไปเลยดีกว่าไปเออกลับไปที่ล็อบบี้เลย
กลับมาที่ล็อบบี้ ลูกค้าเปลี่ยนเจ้าเนี่ยกระจกนี้เนี่ย
นี่ไม่ต้องไปส่งให้มันแล้วเนี่ยอยากได้กระจกก็ไปซื้อเอาเองขนเอาเองดูอยากอยากเห็นหน้าผู้พัฒนาจริงเลยหน้าตาเป็นไงเนี่ยฮะหลอกกินตังเซิร์ฟก็แหลกอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ อ่าโอเคภารกิจการขนกระจกของเราวันนี้ก็ fail นะครับก็ เออแต่จริงๆก็ผ่านได้หลายด่านนะเนาะเจ้าหมีเนาะเออ
ผ่านได้หลายด่านอะผ่านแบบทุลักทุเลด้วย
ใช่ใช่ตอนแรกก็ง่ายๆอ่ะหลังๆมันเริ่ม bug เริ่ม lag เออตอนแรกนึกว่าแบบ
หลังๆเริ่มกินตังค์
ใช่แล้วก็หลังๆก็เริ่มก็ไม่ต้องเติม
ยังไม่ทันเดินตายอ่ะดูไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเติมแพ้ปุ๊บเลิกเล่นเล่นแบบใหม่เลยอันนี้เล่นให้ดูเฉยๆตลกตลก่
เออ ใช ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ขำๆ บ๊ายบาย
พูดใครเนี่ย
เก็บตังค์กินนมดีกว่าสงสัยเขาอาจจะเป็นแฟนคลับเราก็ได้เดี๋ยวแจกลายเซ็นให้แป๊บหนึ่งนะหาลายเซ็นให้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้คิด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 หลงตัวเองจริงเจ้าหมี
ไลฟ์ เออไปละ